สวัสดีครับอยู่กับบ้านสวนป้ากุลนะครับ มื้อนี้มาเบิ่ง
ดีค่ะ
สวัสดีครับอืม
เก็บผักอัน
แม่ใหญ่กุลเราเก็บผัก
นั่น เก็บผัก
สิไปตลาดครับ
ไปตลาด
ส่งตลาด ผักเพิ่นบ่ได้เก็บโดนงามแฮงมึง
ตัดออกว่ามันหยังดอกมันหอดสิยามขายเดี๋ยว
ผัก เออผักผักอิหยังไผตูไทยติ
อีตูไทย อีตูไทยแหละ
ปลูกทิ่มๆไว้ก็งามคักเนาะ
เอามาซ่อมซ่อมไปขาย ช่วงนี้กำลังไปขายสัตว์ ฝนมันเริ่มหมดแล้ว
อืม ฝนเริ่มหมดแล้ว ผักก็งามอยู่เดะล่ะ
พูดบอกพริกกู พริก
บักพริกกระดก
เก็บใส่ขู่ไว้หันมาว่าในหาโล
ปาด
บ่ได้ไทย
เบิ่งปลาพริกก่อน เบิ่งบักพริกเพิ่น ปลูกน้อยๆก็ได้หลายๆ เบิ่งนี่ เก็บหมดบ่เป็นบักพริกก็ได้เบิ่งแหมผลเทิงบักนาว บักพริกมันสิสูงท่วมต้นบักนาวแล้วตัวนี้ โอ้นี่ครับ นี่บักพริกเพิ่น กับบักนาว กับมะนาว นี่มาเบิ่งครับบักพริกบักนาว อันนี้ป่าผักเพิ่นเด้อครับนี่ ผักกาดหินฝนก็เริ่มหมดแล้วครับ บ่ทันได้รดน้ำเลย นี่ผักอีตูไทยออกดอกแล้ว ปลูกแบบจั่งซี้นี่ครับบ่อึด กินดอกบ่ต้องเอาหุ่นยาก ผักหมก็เริ่มแก่แล้วครับผักหม พู้นปลูกดอกไม้ในแปลงผักอีกต่างหาก มาเบิ่งกอไผ่ครับบัดนี้พามาเบิ่งกอไผ่ กอไผ่สางออกแล้วครับ ให้น้ำ ว่าสิเฮ็ดออกนอกฤดูนี่ไว้แต่กินครับ บ่หลายครับเฮ็ดสองสามกอ นี่สางออกครับ สางออกไว้ กำลังให้น้ำ เบิ่งมันสิเป็นจั่งใด ว่าสิเฮ็ดนอกฤดูครับให้มันออกนอกฤดูเขาว่าเฮ็ดได้ มันสิได้บ่ มันต้องได้แม่เนาะ มีน้ำบัดนี้ พู้น พริกก็เหี่ยวแล้ว เบิ่งภูเพิ่น อู้ยภูแหม ภูก็งามคักครับนี่ ภูนี่ขึ้น ข้างต้นบักนาวเลยนี่ นี่ครับสวนหลังบ้านสวนข้างบ้าน บักนาวมีแต่หน่วยใหญ่ๆมึง โลนถิ่มครับบักนาวพุ่น เบิ่งโลนถิ่ม ภูก็งามเอาโพดเอาเหลีย บักนาวกับดกเอาโพดเอาเหลียเบิ่ง เก็บบ่หวาดบ่ไหวแล้วโลนถิ่มบัก ภู ภูขึ้นต้นขึ้นต้นบักนาวเลยว่ะ <laughs> ภูแม่ขึ้นต้นบักนาว <laughs> นี่บักนาวได้ดกแต่ อื้ออืดดอกบักนาวกินเบิ่ง อุ้มละสามสี่หน่วย
พูดบอกนาวทางผมบอกนาวใบเหี่ยวห่วยตัว
อืม อ้อยก็ปลูกไว้อยู่เลาะ เดินบ้านนี่ล่ะค่อยกินง่าย สวนครัวหลังบ้านเนาะ เบิ่งบักพริกสูงจนว่าเพียงสั้นเราแล้ว ต่อไปมันสิขึ้นบันไดเก็บตัวบักพริกนี่ไหม มันสูงโพด บักพริกงามคักเบิ่ง ขาวอากลากเก็บไปสองเที่ยแล้ว บักพริกเพิ่นงามคัก เบิ่งหน่วยขาวอากลาก สูงสูงฮอดเพียงสั้นเราเหรอ พี่ปลูกน้ำขางเฮียนครับนี่ พุ่น กอไผ่บ่ทันสางเลยครับ บักลิ้นฟ้าก็มี เบิ่งบักนาวไร้เมล็ดเพิ่นนี่ พุ่นหม่องนั้นเป็นบวกปลูกผักกระแยงครับนั่น หม่องใดน้ำหงปลูกผักกระแยง กบเขียดก็ได้อาศัย เบิ่งบักนาวไร้เม็ดเพิ่นกำลังงามครับ มีหน่วยบักใหญ่เลยว่ะ ป๊าดหน่วยบักใหญ่เลยครับเบิ่งบักนาวไหม บักนาวของบักเวอร์นี่มันคือหน่วยใหญ่คักแท้ บักนาวไร้เม็ดเด้ครับนี่ได้พันธุ์มา มะนาวไร้เมล็ด เบิ่งเพิ่นเปิดน้ำใส่บัดนี้มันโหงโหงก็เอาผักกระแยงครับมาปลูกนี่ ผักกระแยงครับ ซุมื้อนี้ปลูกกินหมดครับบ่ปลูกบ่ได้กิน ฝนเซาตกได้สี่ห้ามื้อ ดินก็แห้งไวไวครับ เบิ่งบักนาวไร้เมล็ดมีอยู่สองสามต้น กำลังเป็นหน่วยใหญ่ครับ กำลังติดหน่วย พุ่นมีแต่หน่วยใหญ่ บักพริกกระดกครับนี่ อุ้ยบักนาวแหม นี่กอไผ่อีเขียวลูกดกอีกสองกอบ่ทันได้สาง สิทดลองเฮ็ดนอกฤดูคือกันเบิ่ง เปิดสปริงเกอร์ใส่ครับ อุดมสมบูรณ์บ่ ใส่บักพริกบักเขือ ใส่ผัก อุดมสมบูรณ์คัก กอไผ่สร้างมนครับกำลังงาม เบิ่งหุ่นสปริงเกอร์ ข้าวโพดก็เริ่มได้เก็บแล้วครับทางพุ่น ในป่าอ้อยมีซุแนวครับอยู่นี่ ข้าวโพดอ้อยกล้วยหน่อไม้ หน่อบ่ไม้ก็มีบักนาวบักนาวกล้วยมีหมดครับ พี่ มีฮอดบักเข่งครับพี่ บักเข่งซุมื้อก็หาเบิ่งยากเลยครับนี่เบิ่งพุ่นกำลังสิเป็นดอก กำลังสิเป็นช่อดอกครับ บักเข่ง บักเข่ง จากภาษาไทยก็เอิ้นหยัง ปุ่นหนองน้ำปลาบ่อนมุมมัมมัมอยู่ครับ เบิ่งป่าข้าวโพดเด้อครับพุ่นกำลังเก็บ ป่าข้าวโพด ประมาณสามไร่ครับเริ่มเก็บแล้ว ขายเหมาให้เพิ่นเลย เพิ่นทยอยมาเก็บแล้วก็ไปต้มขายครับ ผู้ใดปลูกข้าวโพดได้นี่ฟักละเจ็ดบาทเลยครับต้มขาย ร้อยฟักก็เจ็ดร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั้นนะครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ผักอีตูไทยสีม่วง ดอกสีม่วง พริกป่นสั้น นาวแมงในหน่วยใหญ่ครับแต่ อุ้ยบักนาว นาวไร้เมล็ด นี่ผักกระแยงครับ หมองนี้มันเป็นบวกบ่ เป็นบวกเอาผักกระแยงใส่เลยครับนี่ กำลังติดกำลังใหญ่ มึง ผักกระแยงผักขะแยง ใส่ต้มปลาครับ หอมหินหิน หอมหินหินเลยครับผักกระแยงนี่ อย่าพอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ